อิ่มบุญอิ่มใจเพราะว่าถ้าพูดถึงวันนี้เนี่ยเริ่มต้นการกินเจ
ฮะ
นะคุณทานไหม
ฮะอ๋อผมแล้วแต่ฮะแล้วแต่โอกาส
ถึงจะอึ้งเลยทีเดียวนะคุณ
ไม่แล้วแต่โอกาส
ก็คือบางคนก็แล้วแต่ความสะดวกนะคะแต่สำหรับคนที่เริ่มทานจริงจังก็คือล้างท้องตั้งแต่เมื่อวาน
ใช่ใช่ ครับ
แล้วก็ทานวันนี้เป็นวันแรกด้วยนะคะแต่ว่าหลายคนอาจจะมองไปที่เรื่องของการกินเจเป็นส่วนใหญ่เพราะปีนี้เนี่ยดันมีกระแสข่าวสำคัญมาอีกว่าต้องทานเจสองรอบ
ครับผม เอ๊ะคือรอบ
มันคือยังไง
เออทำไมต้องมีสองรอบเหมือนทำไมต้องมีมาฆบูชาสองรอบอย่างนี้เกี่ยวไหม
ใช่ค่ะ เกี่ยวไหมอันนี้ดิฉันไม่ทราบแต่ว่าการทานเจเนี่ยเขามีการนับวันกันนะตามฤดูกาลเดี๋ยววันนี้มีอธิบายด้วยการทานสองรอบเนี่ยคืออะไร
อะไรยังไง นั่นน่ะสิ ครับ
และถ้าไม่ทานครบเนี่ยจะได้บุญหรือเปล่านะเดี๋ยวลองฟังแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือตรงกับงานนะคะงานบุญสารทเดือน10ของไทยซึ่งในระยะหลังเนี่ยเริ่มจะเป็นที่พูดถึงน้อยลงด้วยค่ะ
ครับผม
พวกงิ้วเป็นต้นเหตุที่นำเอาธรรมเนียมการกินเจเข้ามาตั้งโรงเจว่าเจตัวเมื่อถึงคราวกินเจก็ต้องกินกันทุกโรงเจต่อมาพวกจีนทั้งหลายก็เลยพลอยพากันกินเจไปด้วยนี่เป็นข้อมูลนะคุณอาทิตย์ที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ถาวรสิกขโกศลนะคะท่านก็ค้นคว้ามาจากนิตยสารศัพท์ไทยที่ตีพิมพ์ไว้ตั้งแต่ปี
ครับผม
2467 แล้วล่ะค่ะแล้วก็นำมารวบรวมไว้ในหนังสือของท่านนะคะก็ทำให้เราได้เห็นว่าเนี่ยพอเข้าเทศกาลกินเจแล้วเนี่ยที่มาที่ไปเนี่ยเป็นยังไงที่เข้ามาในไทยนะคะ
ครับผม อืม
ซึ่งตั้งแต่วันนี้ไปและนับไปอีก9วันเนี่ยคืออยู่ในช่วงเทศกาลกินเจแล้วล่ะ
เรียบร้อยนะฮะถ้าใครก็ต้องล้างท้องกันไปตั้งแต่อย่างที่ว่า
นะคะ แล้วก็ ที่มีการพูดคุยกันว่าเอ๊ะต้องกินเจสองรอบเนี่ยกินไม่ครบเนี่ยจะได้บุญหรือเปล่านะคะก็
จริงๆผมว่ากินรอบไหนก็ได้บุญนะไม่อยู่ในเทศกาลกินก็น่าจะได้บุญอยู่ดีนะครับ
ใช่ คือก็น่าจะอยู่ที่จิตใจแต่หลายคนก็อดสงสัยไม่ได้ว่าอ้าวแล้วคำว่าสองรอบมาจากไหนเขานับกันยังไงนะเดี๋ยวไปฟังอาจารย์ถาวรอธิบายกันแบบง่ายๆว่าปีนี้ทำไมถึงต้องทานเจกันสองรอบค่ะ
ใช่
ถ้าตามหลักของวิชาเทววิทยาจีน ว่าด้วยเรื่องความสัมพันธ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับมนุษย์เนี่ยนะ เขาไม่กินกัน เพราะว่าในเดือนหนึ่งเนี่ยโดยปกติแล้วหนึ่งเดือนเนี่ยมันจะมีฤดูย่อยอยู่2ฤดูพระจีนเนี่ยเขามี24ฤดู เดือนหนึ่งมี2ฤดูย่อย ก็มีฤดูแรกของเดือนก็อุปมาว่าเป็นฤดูหยางฤดูหลังของเดือนก็เป็นฤดูหยินพอเดือนที่เกินขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าปีรอบสุริยคติมันยาวกว่าจันทรคติ11วันมันก็3ปีหรือ2ปีมันต้องเพิ่มมาอีกเดือนเดือนที่เพิ่มขึ้นมาอีก29วันน่ะเดือนที่เพิ่มมันจะมีแค่29วันเนี่ย มันจะมีจุดผ่านฤดูย่อยเนี่ยมีฤดูย่อยเฉพาะฤดูหยางพลังมันไม่เต็ม พลังมันไม่สมบูรณ์มันมีแต่หยางไม่มีหยินเขาก็เลยไม่ทำพิธีกรรม
บรรยากาศนะคะก็อย่างที่เราคุยกันไปนอกจากจะมีการทานเจแล้วยังมีการทำบุญ
นะฮะ นี่จริงๆเป็นอีกเทศกาลหนึ่งที่
อีกงานหนึ่งซึ่งโอ้โหติดติดกันเลยนะคะแต่อาจารย์บอกว่าแต่ละปีบางปีเนี่ยพร้อมกันเลยนะบางปีอาจจะเหลื่อมกันวันหนึ่งนะคุณอาทิตย์
อยู่ใกล้ๆกัน นะฮะ ครับผม
ก็คือบรรยากาศอย่างนี้ค่ะมีการกวนกายศาสตร์นะคะสามัคคีชุมนุมกันก็เป็นงานบุญสารทเดือน10ที่เหมือนจะน้อยลงทุกทีนะคะซึ่งในอดีตเนี่ยเป็นงานใหญ่นะคะความสำคัญก็คือการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติพี่น้องผู้ล่วงลับนะคะแล้วก็เคยจัดงานกันถึง3วันนะแต่เดี๋ยวนี้อาจจะเหลือแค่วันเดียวนะคะก็เลยทำให้หลายประเพณีในช่วงนี้ซึ่งจะมีเนี่ยหายตามไปด้วยอย่างการกวนข้าวทิพย์เนี่ยคุณ
ครับผม อืม อ๋อ ครับ
ดิฉันเคยไปดูการกวนข้าวทิพย์มาด้วยนะไปทำข่าวมานะคะก็
ครับผม
ต้องหาเด็กๆสาวบริสุทธิ์นะคะความประพฤติดีเนี่ยมากวนข้าวทิพย์
ฮะ
และอีกอย่างที่ต้องมีก็คือการตักบาตรน้ำผึ้งดูเหมือน2อย่างนี้ก็จะซาไปด้วยยกเว้นอาจจะในบางพื้นที่ยังมีอยู่นะคะ
อ๋อ ครับ
ก็กลายเป็นว่าไปไหนมาไหนเนี่ยอาจจะถูกพูดถึงเทศกาลกินเจซะเป็นส่วนใหญ่แต่ว่างานบุญสารทเดือน10เนี่ยเขาก็ยังมีบางภูมิภาคที่แหมเข้มแข็งเกาะกลุ่มนะคะอย่างที่เรารู้กันไปสารทเดือน10ต้องไปไหนไปนคร
อืม ใช่ก็เป็นแหล่งใหญ่นะฮะก็จะมี
นครศรีธรรมราชใช่ไหม
กิจกรรมอะไรที่เราเห็นกัน
ใช่ค่ะเพราะเขาบอกว่าอย่างจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ในจังหวัดอื่นๆทางภาคใต้เนี่ยเขายกให้งานบุญสารทเดือน10เนี่ยเป็นประเพณีที่ใหญ่อันดับหนึ่ง
อ่า
แต่หลายแห่งในบ้านเราเนี่ยยกให้สงกรานต์ไง
อื
ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นที่เนี่ยเขาก็เลยยังคงยึดมั่นเอาไว้ได้นะคะไปฟังค่ะ
ม ครับผม
บางปีมันเป็นวันเดียวกันเลยเราก็โปรโมทอย่างนี้สิว่าเช้าคุณก็ถ้าเป็นวันเดียวกันเนี่ยวันกินเจวันแรกกับวันสารทไทยเอาเช้าไปทำบุญสารทซะก่อน แล้วกินเจนะก็กินกายศาสตร์ได้เพราะกายศาสตร์มันเป็นของเจ มันไม่มีเนื้อสัตว์เลยและเป็นการเชื่อม เทศกาลไทยจีนเนี่ยให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
ค่ะก็จะเห็นนะคะว่าอาจารย์ก็อยากจะสนับสนุน
ครับผม
ประเพณีของไทยด้วยคือไม่อยากให้มันหาย
อ่า ก็ไปกันได้ไหนมันก็
ก็กินด้วยกันได้นี่โปรโมทไปเลยคุณกินเจคุณกินนี่
ใช่ กายศาสตร์
กายศาสตร์ค่ะคุณผู้ชมนี่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆกับการโปรโมททั้งนั้นแค่อยากชวนมาทานเจด้วยกันด้วยแล้วก็ไม่ลืมความเป็นไทยคือปกติเนี่ยอาจารย์เขาบอกว่าจะทำกวนกายศาสตร์เผื่อคุณผู้ชมได้กินนะกวนกายศาสตร์กันก่อนตั้งแต่ก่อนหน้านั้นเลยวันสองวันแล้วก็ไปแจกญาติพี่น้องคนในชุมชนแล้วพอถึงวันทำบุญเนี่ยก็นำไปทำบุญตอนช่วงเช้า
ฮะ ครับ อืม ฮะ
นะคะคุณชอบรับประทานไหม
คือ อ๋อก็โอเคฮะก็ถ้ามีกล้วยไข่ด้วยก็
ถ้าฟันยังดีอยู่เชิญชวนนะ
กล้วยโอ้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 ยใจร้ายมากถ้ามีกล้วยไข่ด้วยก็จะดีเพราะกายศาสตร์เนี่ยจะติดฟันใช่ไหมกล้วยไข่จะทำให้
ค่ะ นี่ คุณเด็กโบราณเลยเนี่ยต้องมีกล้วยไข่อธิบายหน่อยทำไมต้องทานด้วยกัน
เฮ้ยมัน ไม่เพราะว่ากายศาสตร์เนี่ยกินเข้าไปมันเป็นน้ำตาลเคี่ยวมันจะติดฟันใช่ไหมฮะพอกินกล้วยไข่เข้าไปก็จะช่วยทำให้กายศาสตร์ที่ติดฟันอ่ะหลุดออกไปแล้วก็จะกินแล้วจะเข้ากันนะฮะ
ใช่ไหมคะ
ใช่เนื้อสัมผัสกรุบกรุบกันเนื้อสัมผัสเนียนๆมันจะอร่อยดีฮะ
ใช่ใช่เหมือนที่อาจารย์บอกเลยเขาบอกว่ารสกล้วยไข่เนี่ยจะตัดหวานแล้วก็เหมือนแบบร่างกายหน้าฝนเหงื่อไม่ค่อยออกถ้าทานกล้วยนี่ก็จะช่วยระบายในทางอื่นด้วยอย่างนี้แล้ววันนี้ไม่ได้มีแค่นั้นนะคะเดี๋ยวจะหาว่าเรามาไม่ครบอะไรคุณอะไรคุณอาทิตย์
อืม อืม ครับ นะฮะ อ่ะอันนี้เป็นขนมรา
ผู้สื่อข่าวสายอาเซียนของเราคุณสิประชัยนำมาฝาก
นะฮะจากนคร
บอกว่าที่บ้านฝากมาให้จากนครเลยค่ะคุณผู้ชม
อ่า
ขนมลานี่ก็มีความสำคัญเหมือนกันใช่ไหมคะคุณอาทิตย์
ใช่ใช่ก็คือจริงๆเขาก็ไว้ทำบุญนะฮะจริงมันมาจากเส้นแป้งเล็กๆนะฮะรวมๆกันซึ่ง
ค่ะ ละเอียดมากเลยนะ
ละเอียดมากจริงๆก็มีความเชื่อเหมือนแบบว่าทำบุญไปเนี่ย ญาติพี่น้องหรือใครที่แบบว่าผี
หอม
สางหรือสัมภเวสีไปก็จะได้ใช้เป็นผ้าห่มใช้เป็นอะไรก็จะได้บุญคนทำบุญด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ก็ในแต่ละพื้นที่อันนี้ก็เป็นเรื่องราวความเชื่อ
ใช่ ใช่นี่เป็นความเชื่อ
กับงานบุญของไทย
ใช่
นะคะ
นะฮะ
ก็อยากให้เห็นว่าแหมไม่อยากให้ลืมเลือนเพราะว่า